Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
We hope that the Word of God will fill your heart with hope, peace, and joy.
เราก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้านะครับจะเต็มล้นในจิตใจของคุณและทำให้เกิดสันติสุขและความชื่นชมยินดี
And that you will have the confidence to live out God's purpose in your life.
และจะทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณนะครับ
Did you know that so many people live the round and round life?
คุณรู้ไหมครับว่ามีผู้คนมากมายนะที่ดำเนินชีวิตแบบวนเวียนอยู่ในอ่าง
5 years later, 10 years later, 20 years later, they are still going around the same issue.
5 ปีผ่านไป 10 ปีผ่านไป 20 ปีผ่านไปนะครับดูเหมือนชีวิตไม่ได้หลุดพ้นออกมาจากปัญหาเดิมๆเลย
Same bondage,
หรือว่ายังตกเป็นทาสในเรื่องเดิมๆอยู่
same fears,
ความกลัวก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
same anger, same issues.
ยังมีปัญหาเหมือนเดิมยังมีความโกรธมีอะไรเหมือนเดิมอยู่
I'm not saying this to condemn anybody,
คือผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่ออยากจะต่อว่าอะไรใครนะ ครับ
but I'm saying this to show us all
แต่ผมพูดตรงนี้เพื่ออยากจะเปิดเผยความจริงให้เราทุกคน เห็น
that God wants us to keep moving forward,
ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะ ครับ
not go round and round in the same place.
ไม่ใช่ว่าเดินวนเวียนอยู่จุดเดิมๆเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความก้าวหน้าเสมอ
Our God is a progressive God. What it means is this,
ความหมายของตรงนี้ ก็คือ
that God is always moving forward.
พระเจ้าก้าวหน้าตลอดเวลานะ ครับ
The kingdom of God is moving forward.
อาณาจักรของพระเจ้าเองก็ก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ
The devil cannot stop God's plan.
เพราะมันไม่สามารถมาหยุดแผนการของพระเจ้าได้อยู่แล้ว
Nothing can hinder God's plan.
ไม่มีอะไรจะมาเหมือนขัดขวางแผนการของพระเจ้าได้เลย
So God and His kingdom is always moving forward.
ดังนั้นพระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์เนี่ยมีแต่ก้าวไปข้างหน้าเสมอนะ ครับ
And that's God's plan for you.
และตรงนั้นก็คือแผนการของพระเจ้าสำหรับคุณ ด้วยเช่นกัน
You are His child. You are part of this kingdom.
คุณเป็นลูกของพระองค์นะแล้วคุณก็เป็นพลเมืองคนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของ พระเจ้า
So I want to seriously ask you today,
วันนี้ผมก็อยากจะถามคุณอย่างจริงจังเลยนะ
are you stuck in the same place?
คุณเห็นชีวิตตัวเองเนี่ยมันติดอยู่กับจุดเดิมๆไหม
Or are you moving forward?
หรือคุณเห็นชีวิตของคุณก้าวไปข้าง หน้า
If you're stuck in the same place and going round and round,
ถ้าคุณเห็นชีวิตตัวเองเนี่ยติดอยู่กับจุดเดิมๆแล้วก็วนเวียนอยู่ที่ เดิม
it is time to rise up and do something differently.
มันถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมสัก ที
It is time to embrace what God has for you.
มันถึงเวลาที่คุณควรจะเปิดใจรับเอาในสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณได้ แล้ว
It is time to change your mind.
มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิด สมัยนะครับเปลี่ยนการจดจ่อสมัย
Change your focus. Take some action.
แล้วก็ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
And when we rise up in that way,
คือเมื่อเราลุกขึ้นมาพร้อมที่จะเปลี่ยนตรงนี้
no one and nothing can hold us back anymore.
คุณรู้ไหมคะว่าไม่มีใครไม่มีอะไรเนี่ยจะมารั้งชีวิตเราไว้ได้ต่อไป
Remember this.
ให้คุณจำไว้นะ ครับ
Many times without even realizing,
หลายๆครั้งนะครับโดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว
we become our own enemy.
เรากลายเป็นศัตรูของตัวเองไป
We become our own hindrance.
เรากลายเป็นผู้ที่เรียกว่าขัดขวางความก้าวหน้าของตัว เอง
And so don't let yourself Hinder yourself.
ดังนั้นอย่ายอมให้ตัวเองมาขัดขวางตัวเองนะ
We need to rise up and look to God.
เราจำเป็นต้องลุกขึ้นมาและจดจ่อที่พระเจ้า
Paul talked about this.
เปาโลเองก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
Now I'll read to you from Philippians 3:13.
เดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณฟังจากฟิลิปปีบทที่3ข้อ13
Philippians 3:13.
ฟิลิปปีบทที่3ข้อ13นะ ครับ
It says, "Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead."
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
Paul had many obstacles in his life.
เปาโลเองเนี่ยเจอกับอุปสรรคมามากมายในชีวิต
And did you know
และคุณรู้ ไหม
that his religious background was also an obstacle?
ว่าความเคร่งศาสนาซึ่งเคยเป็นแบบเบื้องหลังของเขาเป็นประวัติของเขามามันก็เป็นอุปสรรคของเขาสำหรับปัจจุบัน
Before Paul came to know Jesus Christ,
เพราะว่าก่อนที่เปาโลจะรู้จักกับพระเยซูคริสต์
he was a religious man. He was a man of the law.
คือเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนาเขาเป็นผู้ที่ยึดถือประพฤติตามธรรมบัญญัติอย่างเหนียวแน่นเลย
Without even realizing, he was a very prideful man.
แต่ว่าโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าวันหนึ่งเขากลายเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งในการประพฤติของเขา
And as a young man, he used to go around persecuting the church,
และตอนที่เขาอายุยังน้อยเขาก็พยายามที่จะข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้า
pulling Christians out of their homes, arresting them, punishing them for believing in Jesus Christ.
พยายามที่จะลากคนที่เป็นคริสเตียนออกมาจากบ้านนะครับทำทารุณกับเขาจับเขาไปขังคุกบ้างเพราะว่าพวกเขาเชื่อในพระเยซู คริสต์
That's why in the beginning, when he became a Christian,
และนี่คือเหตุผลว่าตอนที่เขามาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ
some of the apostles were suspicious of him.
เหล่าอัครทูตบางคนก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจหรือว่าระแวงเปาโลไว้
And so because of that,
เพราะเหตุผลนี้เอง
I believe that Paul had some regrets in his heart
ผมเชื่อนะคะว่าเปาโลเองเขาก็มีความรู้สึกเสียใจ
because of all the harm he had done to the church.
เพราะว่าสิ่งเลวร้ายที่เขาเคยทำกับคริสตจักรมาก่อน
And Paul had a lot of religion in him.
และเปาโลเองเนี่ยเรียกว่ามีศาสนาอยู่ภายในตัวเขาเยอะมาก
Paul believed in himself.
เปาโลเชื่อมั่นในตัวเองเหลือเกิน
That's what he talks about in Philippians.
และนี่คือสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ในหนังสือฟิลิปปี
That he had many reasons to boast in his flesh.
เขาบอกว่าจริงๆเขามีเหตุผลเยอะมากเลยนะในการที่จะอวดเนื้อหนังของเขา
Because he studied the law.
เพราะเขาเองเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมบัญญัติอย่างละเอียดถี่ถ้วน
He was well respected among his people.
และเขาก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นที่นับถือนะครับสำหรับผู้คนที่อยู่รอบตัว เขา
But he says this,
แต่เขาบอกว่า
all these things I leave behind
สิ่งต่างๆเหล่านี้ข้าพเจ้าก็ทิ้งมันไปละ
because I've found something greater.
เพราะตอนนี้เนี่ยข้าพเจ้าได้พบสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมไง
Someone greater,
และได้พบกับผู้ที่ยิ่งใหญ่ กว่า
which is Jesus Christ and Him crucified, the gospel of Jesus Christ.
ก็คือพระเยซูคริสต์และการถูกตรึงบนกางเขนการสิ้นพระชนม์และการฟื้นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์
And so Paul did not allow his past to make him stuck.
คือเปาโลจึงไม่ยอมให้อดีตของเขาเนี่ยมาเหมือนกับว่ารั้งชีวิตเขาไว้
And this is what Paul is talking about.
และนี่ก็คือสิ่งที่เปาโลได้พูดเอาไว้ในฟิลิปปี
That he says, one thing I do.
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งนะที่ข้าพเจ้าทำอ่ะ
See, it's not going to happen automatically.
เห็นไหมว่าคุณต้องตัดสินใจทำนะมันไม่สามารถเกิดขึ้นอย่าง อัตโนมัติ
We have to make a decision to move away from our past.
เราจำเป็นต้องตัดสินใจว่าเราจะก้าวออกมาจากอดีตตัวเอง
We have to make the decision now.
แล้วเราต้องตัดสินใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
The longer you're stuck in your past,
เพราะว่ายิ่งคุณเนี่ยไปจมอยู่กับอดีตมากเท่าไหร่
the weaker you make your future.
คุณรู้ไหมคะว่าคุณยิ่งจะทำให้อนาคตของคุณมันแย่ลง
The longer it takes for you to walk into what God has prepared for you.
แล้วมันก็จะยิ่งทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เดินเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมให้กับ คุณ
That's why Paul said, one thing I do,
และนี่คือเหตุผลที่เปาโลบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำ
forgetting those things which are behind.
ก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย
What it means is this:
ความหมายของตรงนี้ก็คือ
I don't focus on those things that are behind anymore.
ตอนนี้เนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยการไปจดจ่อคิดถึงแต่สิ่งที่เคยผ่านมาละ
I don't allow those things to hold me back anymore.
และข้าพเจ้าก็ไม่ยอมให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมารั้งชีวิตของข้าพเจ้าเอาไว้
I don't allow the guilt and the pain and the regrets of my past make me stuck today.
ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ความรู้สึกผิดความรู้สึกเสียใจความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับอดีตของตัวเองเนี่ยมาทำให้ข้าพเจ้าไม่ก้าวหน้า
I don't give weight to my past anymore.
ข้าพเจ้าไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอีกต่อไป
So that's the question I want to ask you.
และนี่ก็คือคำถามที่ผมอยากจะถามคุณ
What are you doing today?
แล้ววันนี้ล่ะคุณกำลังทำอะไรอยู่
Are you giving weight to your past too much?
คุณกำลังให้น้ำหนักกับอดีตของคุณเยอะไปหรือเปล่า
Or are you giving weight to the plan that God has for you?
หรือว่าคุณเปลี่ยนมาให้น้ำหนักกับแผนการที่พระเจ้าวางไว้ให้ คุณ
That's a huge question.
ตรงนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะ ครับ
And that's something that you have to be responsible for.
แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องตอบเองด้วย
No one can do this for you.
ไม่มีใครจะมารับผิดชอบหรือทำเรื่องนี้ให้กับคุณ
Now, people can come and encourage you.
แต่ว่าผู้คนเขาอาจจะมาหนุนใจคุณให้กำลังใจคุณได้
But ultimately, you have to make the choice. You have to make the move.
แต่ในท้ายที่สุดแล้วคุณต้องตัดสินใจเองนะครับคุณจำเป็นต้องก้าวออกมา
See, the devil's plan is for you to give weight to your past.
แผนการของคุณก็คือแผนการของมารก็คืออยากจะให้คุณเนี่ยให้น้ำหนักกับอดีตของ คุณ
So that you can be stuck all your life in one place.
เพื่อที่คุณจะได้เหมือนจมอยู่กับอดีตไปทั้งชีวิตเลยไง
But I'm telling you,
แต่ผมอยากจะ บอกคุณนะครับ
the Holy Spirit is inviting you.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเอื้อมมือเชิญคุณออกมา
The Holy Spirit is calling you
พระวิญญาณบริสุทธิ์เรียกคุณออก มา
into the beautiful, glorious plan He has for your life.
ให้คุณก้าวเข้ามาอยู่ในแผนการที่งดงามที่ดีวิเศษที่พระองค์เตรียมไว้ให้คุณ
That's what the Holy Spirit is trying to do in your heart, in your mind, in your life every day.
นั่นคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะทำในความคิดจิตใจและชีวิตของคุณทุกๆวันเลย
He's saying, look what God has for you.
พระองค์บอกว่าดูสิ ถึงสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณน่ะ
Forget your past behind.
คืออย่าไปคิดถึงอดีตอะไรมากมายทิ้งมันไป
Move on.
ก้าวไปข้างหน้าดีกว่า
Leave those things that try to hold you back.
คือให้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นที่พยายามจะมารั้งชีวิตของคุณไว้
And then Paul says,
และเปาโลบอกว่า
and reaching forward to those things which are ahead.
แล้วก็โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้าง หน้า
Notice he says, I reach forward.
เห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยโน้มตัวออกไป
This is not something others is doing for him.
คือตรงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมาทำแทนเขา ได้
He is doing it. He's taking action.
เขาต้องทำเองเขาต้องตัดสินใจเอง
He says he's leaving his past behind
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง ละ
and he's reaching forward to those things which are ahead.
แล้ววันนี้เขาขอโน้มตัวออกไปข้างหน้าไปหาสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ ให้
So my question is, are you doing that?
แล้วสิ่งที่ผมอยากจะถามคุณก็คือคุณจะทำแบบนั้น ไหม
There are two positions we can take.
ตอนนี้เนี่ยมันมีตำแหน่งอยู่2ตำแหน่งที่เราจะยึดเอาได้
Hold on to our past
คือเราอยากจะยึดติดกับอดีตจมอยู่กับอดีตต่อไป
or reach forward to the future God has for us.
หรือเราอยากจะก้าวออกมาข้างหน้าไปสู่อนาคตที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา
And I hope that today will be your day of decision.
ผมหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณตัดสินใจ
I hope that nobody has to say this to you any longer.
แล้วผมหวังว่าคงไม่จำเป็นต้องมีใครมาพูดหรือหนุนใจคุณในเรื่องนี้อีกต่อไป
I believe the Holy Spirit is speaking to you.
ผมเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังพูดกับคุณนะครับ
This is a fresh, direct message from the Lord for you today.
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่สดใหม่ซึ่งพระเจ้าต้องการพูดกับคุณโดยตรง
Your Heavenly Father is saying,
คือพระบิดาบนสวรรค์ของคุณกำลังบอกคุณ ว่า
my child, how long are you going to be stuck?
ลูกเอ๋ยลูกจะยึดติดอยู่กับจุดเดิมๆอดีตของลูกไปอีกนานแค่ไหน
How long are you going to stay in that hurt?
ลูกจะจมอยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้ไปอีกนานแค่ไห น
How long are you going to live in that guilt and that regret?
ลูกจะมีชีวิตอยู่จมอยู่ในความรู้สึกผิดความรู้สึกไม่ดีแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
Come.
เข้ามา
Come into the future I have for you.
ออกมาก้าวออกมามาสู่อนาคตที่ดีที่เราเตรียมไว้ให้
Look at the beautiful things I've planned for you.
มองดูสิ่งงดงามแผนการที่ดีที่เราเตรียมไว้ให้สิ
I believe that was the experience of the Israelites.
ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ของอิสราเอลด้วยเช่น กัน
I mean, they were in slaves, they were in slavery in Egypt for 430 years.
เพราะว่าอิสราเอลตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ถึง400กว่าปีเลยนะ ครับ
And I think some of them thought that will be everything in their life.
ผมคิดว่ามีหลายๆคนที่เขาคิดว่าชีวิตฉันมันก็คงต้องเป็นทาสแบบนี้ไปตลอดแล้วแหละ
That they will be slave all their life.
เขาก็คงต้องเป็นทาสไปทั้งชีวิตทั้งต้นตระกูลเลย
But God had a good plan for them.
แต่จริงๆพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้เขา
A promised land.
เป็นดินแดนแห่งพระ สัญญา
And in the right time,
และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
God sent Moses.
พระเระเจ้าก็ได้ส่งโมเสส มา
In essence, God was saying,
คือในความเป็นจริงพระเจ้ากำลังบอ กว่า
it is time to move into my plan.
มันถึงเวลาละที่เจ้าจะต้องก้าวเข้ามาสู่แผนการของเรา
To leave this behind,
ที่เจ้าจะต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ข้าง หลัง
this life of slavery,
ชีวิตของการเป็นทาส
and move into the promised land.
แล้วก้าวเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา
And he sent a leader, Moses, to help them.
และพระองค์ก็ได้ส่งผู้นำก็คือโมเสสนี่แหละไปช่วยพวกเขาออกมา
But they had to follow, they had to cooperate.
แต่ว่าอิสราเอลก็จำเป็นต้องให้ความร่วมมือด้วยนะ แล้วก็ต้องแบบว่าเคลื่อนตัวออกมา
And that's what God is speaking to you today.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับคุณ ในวัน นี้
I believe He's speaking to you through us
ผมเชื่อนะคะว่าพระเจ้าพูดกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าผ่านทางเรา
to tell you
พระเจ้าใช้ให้เรามาบอกคุณ
it is time to leave the past
ว่ามันถึงเวลาที่ต้องทิ้งอดีตจริง
and reach forward to the things God has for you.
ๆแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าไปสู่สิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ดีกว่า
Please do that.
คือทำเถอะนะครับ
Because when you do that,
เพราะเมื่อคุณทำมันไม่เพียงแต่คุณจะได้เห็นพระพรเกิดขึ้นเท่านั้น
it'll not only bless your life,
นะ
but your life will be a testimony to others.
แต่ชีวิตของคุณจะได้เป็นพระพรแล้วก็เป็นคำพยานและไปช่วยเหลือคนอื่น ได้
When they see the glory of God working in your life,
เมื่อเขาได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้าเนี่ยทำงานในชีวิตของคุณ
the freedom of God in your life,
อิสรภาพของพระเจ้าที่เกิดขึ้นหรือทำงานในชีวิต คุณ
your life will be a huge advertisement for God's goodness.
คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตของคุณจะได้เป็นป้ายโฆษณาให้กับความดีของพระเจ้าใหญ่ๆเลยนะ
You may not be a preacher,
คุณอาจจะไม่ได้มาเป็นนักเทศก็ได้
and you don't have to be if you're not called.
คือถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณหรือเจิมคุณมาเป็นนักเทศคุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็น
But did you know that?
แต่คุณรู้ ไหม
That your life itself can be a preaching.
ว่าชีวิตของคุณที่ดำเนินทุกๆวันก็สามารถเป็นการเทศนาออกไป ได้
And people will come to know God's goodness
และผู้คนจะเข้ามารู้จักกับความดีของพระเจ้าได้
just by looking at your life.
เพราะเขาเห็นการดำเนินชีวิตของ คุณ
So my brother, my sister,
ดังนั้นพี่น้องทุกๆคนครับ
it is time
มันถึงเวลาแล้วแหละ
for you to leave those things that are behind
ที่คุณจะต้องละทิ้งอดีตของตัวเองสักที
and move forward to the future.
แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่ออนาคตที่ดีของ คุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
for you have given me the power
เพราะพระองค์เองได้ให้พลังกับ ลูก
to break free from my past.
เพื่อที่ลูกจะเป็นอิสระจากอดีตตัวเอง
Jesus has already paid the price.
เพราะพระเยซูได้จ่ายราคาให้ลูก แล้ว
He has already purchased freedom for me.
พระองค์ได้จ่ายราคาให้กับอิสรภาพของ ลูก
And I acknowledge that, I receive that today.
ลูกยอมรับและลูกขอรับเอาในวันนี้
I declare
ลูกประกาศ ว่า
I am free from my past.
ลูกเป็นอิสระจากอดีตของลูกแล้ว
And now, Father, thank you
แล้วตอนนี้ลูกขอบคุณพระบิดา
for the wisdom, for the strength
สำหรับกำลังและสติปัญญา
to move forward into the future you have for me.
ที่จะช่วยให้ลูกก้าวไปสู่อนาคตที่พระองค์เตรียมไว้ให้ได้
Thank you, Father,
ขอบคุณพระ บิดา
for being such a good Father.
ที่พระองค์เป็นพ่อที่แสนดีเหลือเกิน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen.
Share this word with someone.
อย่าลืมที่จะแบ่งปันถ้อยคำตรงนี้หรือว่าคำเทศนาในวันนี้กับใครสักคนหนึ่งนะ ครับ
There are so many people who need this simple truth.
คุณรู้ไหมคะว่ามีผู้คนมากมายจำเป็นต้องได้ยินความจริงตรงนี้เลย
Just by sharing,
คือการที่คุณเนี่ยส่งต่อให้เพื่อน
God can work in somebody's life.
พระเจ้าจะได้มีโอกาสทำงานในชีวิตของเขาได้
Thank you for joining us.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้